สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่เคารพนะครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจากทางสุขครับ พบกับในรอบของวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 2566 นะครับ วันจันทร์ที่ 6 เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดวันนักขัตฤกษ์เนาะวัน มาฆบูชาหรือเปล่าหรือว่าวันวิสาขะนะจำไม่ได้เนาะ ไม่แน่ใจทีนี้ <laughs> ยังไงก็เป็นวันหยุดพักผ่อนอีกวันหนึ่งเนาะสำหรับหลายๆท่านนะครับแต่บางท่านก็ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจครับ ก่อนจะพบแนวทาง ทั้ง4หน่อยและลาววันจันทร์เรามาสรุปแนวทางวันอาทิตย์ครับใครใครไปทั้ง4หน่อยเนาะ เฉพาะกิจครับ720ล่าง41พิเศษ340ล่าง98ปกติครับ118ล่าง26 VIP 501ล่าง46 6ไหลรัวๆเลยจ้ะ เด่น0มา20นะครับ พิเศษก็หลุดไปนะครับต้องขออภัยเนาะ ปกติเด่น1ก็มา18นะครับปิดท้าย VIP เด่น4มา46เนาะ แม่สายรูดน่าจะปังอยู่เดี๋ยวสิ่งอื่นใดวินเด่นมันนี่มาดีๆอยู่340 118 501เนาะวินเด่นสายวินเป็นไงมั่งเนาะ คงจะเฮงจะปังนะดูเลยอ้าว เป็นไงฮะเลขวันมาหมดเลยเนาะเลขวันมารัวๆเลย18ก็มาเนาะ อ้าว26อยู่นี่เนาะอ้าว ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังแล้วกันเนาะสายเบิ้ลก็ ไม่มานะจ๊ะวันนี้สายเบิ้ลไม่มาเลยเนาะ แม่ ดูสิครับให้อะไรไว้เนี่ย <laughs> ให้518มาเลย118เนาะอ้าวตามแต่พอดีหวยไปเข้ามีหลุดเนาะเฮงปังกันไป4098182601ปังปุยครับ ทางสินมัดรวมครับในรอบของวันจันทร์ที่6มีนาคม2566ครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสุจพิฆาตสีหน่อยและลาววันจันทร์เนาะ แนวทางลาววันจันทร์และ ฮานอยวันจันทร์ที่6วันพระใหญ่วันมาฆบูชาเนาะ หลายๆท่านก็คงต้องไปทำบุญตักบาตรนะครับตามประเพณีของทางพุทธศาสนาเนาะสำหรับชาวพุทธทั้งหลายก็ดีนะครับ หลายๆท่านก็พักผ่อนหย่อนใจต่อในวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ หลายๆท่านก็กำลังเดินทางกลับ เข้า เมืองใหญ่เพื่อทำงานต่อในวันอังคารเนาะอ้าว มาดูกันว่าแนวทางวันจันทร์จะเฮงจะปังแค่ไหนใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่มาว่ากันครับ เด่นรอบรับรองครับวันนี้วันจันทร์นี้ขอแก้ตัวเมื่อวานมาเกือบเต็มวันนี้เต็มแน่นอนแล้วก็ตรงรอบสลับรอบก็ระวังให้ดีนะ ตัวที่ชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะฮะ นอกตาราง 1853 เลขวันจันทร์ วิ่งตั้งแต่เช้ายันดาวโจนส์ถึงลาวเนาะยันดาวโจนส์เลยนะนู่นแหละดาวโจนส์ตี 1ตี 2นั่นแหละเนาะ ไซเบิล1133 ให้แค่นี้ไม่ให้เยอะละให้แค่นี้ 1133 นะ มา ลุ้นกันว่าสายเบิ้ลจะปังจะเฮแค่ไหนเนาะอย่ามาซีซีเด้อ <laughs> อ้าวตัวชื่นชอบก็กันให้เน้นให้หมดแล้วเนาะสำหรับ นอกตารางก็ดีอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับสีหน่อยเนาะ2 ทุ่มสาวฝากของลาวพัฒนา217เลขไหลวาง7892นะตัวที่ชื่นชอบตีให้เน้นให้หมดแล้วอ้าวเบิ้ลกัน11นะครับ ชุด4ตัวให้2ชุดเนาะแหมชอบ1211ก็เลยให้มานะ อ้าวอย่าลืมนะตัดเล่น2ตัวหน้า2ตัวหลังไปและกลับเสมอเนาะสำหรับชุด4ตัวและ3ตัวก็ดีอ้าวขอให้เฮงให้ปังทั้ง4หน่อยและลาววันจันทร์เย็นย่ำนำมาร่ำรวยกันต่อพักผ่อนหย่อนใจไปทำบุญกลับมาก็มารวยกันครับใน ฮานอยและลาวรอบวันมาฆบูชาขอให้เฮงให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ดูทางแล้วก็ อย่าแรงน้ำใจกดไลค์ให้แอดมินบ้างเด้ออ้าวจะได้เฮงได้ปังไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ